ต่อคิวขายดีกันขนาดนี้กำไรหรือขาดทุนเนี่ย
กำไรน้อยมากเลยครับ ค่าใช้จ่ายเยอะ
นี่ลุงมีลูกยังเนี่ย
ลูกสองคนคนหนึ่งตายแล้ว
เป็นไรตาย
มอเตอร์ไซค์ไปชนตูดตุ๊กๆนี้แหละ
ขอคูณให้หนึ่งร้อยเท่า บะหมี่เจ้าที่ไม่อร่อยฮะ บะหมี่เจ้าที่ไม่อร่อยกูจะบ้าตาย
สนับสนุนโดย
มิตรแท้ประกันภัยขออยู่เคียงข้างทุกคนทุกความพยายามอย่างนี้ตลอดไป น้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 
ปล่อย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 อร่อยรวยรวยอร่อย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 
วันนี้นะฮะเราอยู่ในนนทบุรีซอยเรวดีเจ็ดสิบเก้าถามว่ามาที่นี่ทำไมต้องบอกก่อนว่ามาตามกระแสโซเชียลเลยเพราะว่าตอนนี้มีกระแสโซเชียลอยู่กระแสหนึ่งนั่นคือเรื่องของร้านอาหารปกติเนี่ยร้านอาหารในกระแสโซเชียลคือเขาจะตามไปกินว่ามันอร่อยยังไงอร่อยตรงไหนมันเด็ดตรงไหนทำไมถึงกินเยอะแต่ไอ้ร้านนี้ชัดเจนเลยชื่อร้านพี่ทุยบะหมี่เจ้าที่ไม่อร่อยเว้ยเฮ้ยไม่อร่อยแต่ทำไมคนถึงกินเยอะเต็มต่อคิวเลยดีกว่าร้านนี้มันจะอร่อยจริงไหมหรืออร่อยจริงดิหรือไม่อร่อยเลยวะถึงได้บอกบะหมี่เจ้าไม่อร่อยแต่คนต่อแถวแหลกกันเพียบไปไปดูกัน บะหมี่ลุงทุยหรือทุยบะหมี่เจ้าที่ไม่อร่อยเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่อร่อยจริงดิ
ไม่อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยนะแต่ดูบิน
วันนี้คนไม่เจ้ยบินไม่เจ้ยเพราะเพราะว่าขึ้นเร็วมาไว
ฮะ อ๋อวันนี้ร้านเปิดเร็ว
ใช่บินเลยไม่ไอ้นี่
บินเลยไม่ค่อยนี่ขนาดบินยังไม่ค่อยวิ่งนะเนี่ย แล้วปกติบินวิ่งนี่คนคนกินเท่าไหร่เยอะไหม
ครึ่งชั่วโมงรอครึ่งชั่วโมงครับ
รอครึ่งชั่วโมง
รอครึ่งชั่วโมงเหรอเพราะ
บางทีไม่ได้
อ๋อเข้าแถวคิวไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เอ๊ะพี่ดุยเอา
ครับผม
ทำไมถึงชื่อร้านว่าไม่อร่อยเนี่ยฮะ
กลัวเขามากินแล้วไม่อร่อยแล้วเขาจะว่าเราเลยออกตัวก่อนจ้ะ ออกตัวก่อน
<laughs> ด่าตัวเองก่อนเลยดีกว่า
ครับ ครับบ้านตัวเองเหรอครับ
คือไอ้คนอร่อยก็ไม่เป็นไรแต่ไอ้คนที่บอกไม่อร่อยอ๋อก็กูบอกแล้วไงว่าไม่อร่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าไม่อร่อยไหมเป็นยี่สิบปีแล้ว
เหรอ
ครับ
สีน้ำซุปน่ากินมากเลยอ่ะอุ้ย ดูดูสีเขาดิ ใครบอกว่าไม่อร่อยวะเนี่ย
ทุยครับทุย
ทุยบอกไม่อร่อยแต่เปิ้ลบอกเลยว่าผงชูรสล้วนๆ
ครับครับ
<laughs> ไม่ใช่เมนูมีอะไรบ้างพี่ดุย
มีบะหมี่มีเกี๊ยวมีเส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วก็มีเส้นหมี่
อืม
มีเสริมวุ้นเส้นแล้วก็มีเซี่ยงไฮ้หน่อยหนึ่งจ้า
และไอ้จัมโบ้โบโบนั่นคืออะไรมายังไง
ก็บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยจ้า
อ๋อแต่จัมโบ้
จัมโบ้คือ
ปกติเราขายจานเท่าไหร่
สี่สิบบาทสี่สิบห้าห้าสิบหกสิบแล้วแต่ไม่งอกไม่ชิ้นครับผม
สี่ สี่ พี่ทุย ได้ข่าวว่าคนแก่กินฟรีเด็ก
จะแบบ
คนท้องอะไรกินฟรีเหรอหรืออะไร
จ้า
เมื่อกี้ก็มีคนสมองมากินสองถ้วย
ใคร จู่ๆเขาเดินมาบอกเงี้ยเหรอ
เขาก็จะบอกเขาจะมีบัตรมาให้เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์บัตรเอาเอากี่ถ้วยเขาก็สั่งสองถ้วยสั่งโบโบ้สองถ้วยเราก็ให้กินไป
เขาเขาเขียนบอก
อ๋อเหรอโ
ได้
อันเนี้ย
อ้กินฟรี
อันนี้พี่ตีนะไม่ใส่งอก
โอ้น่ารักมากเลยนะ
ไม่งอกไม่ชิ้นไม่ชิ้น
โอ้แล้วทำไมถึงต้องให้กินฟรีด้วยพี่ดุย
โอ้ผมก็อยากทำบุญกับเขาบ้างไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญทำแต่บาปเยอะ
อ๋อเหรอ
ครับ
<laughs> วันหนึ่งขายได้กี่ชามรู้ป่ะ
ไม่ได้นับอ่ะเรามีหมดตู้อะ
บะหมี่หมดตู้เลยเหรอโอ้โหบะหมี่กี่โลอ่ะ
บะหมี่กลมยี่สิบห้าโลบะหมี่แบนสิบโลเกี๊ยวแปดโลแล้วมีหยกอีกห้าโล
อืม ต่อคิวขายดีกันขนาดนี้กำไรหรือขาดทุนเนี่ยฮะ
กำไรน้อยมากเลยครับ
ขาดทุนบ้างได้กำไรบ้าง
อ๋อกำ
กำไรมากหักเยอะ
แล้วมีขาดทุนด้วยเหรอ
นี่
มีครับ
บ้าคนเยอะมันก็ต้องกำไรที่
พูดจริง มันไม่เพราะว่าเราไม่ได้ขาย
ค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วรู้ป่ะเนี่ยว่ากระแสตัวเองดังมากในโซเชียลเนี่ย
ผมไม่เคยได้ดูเลยครับ
ก่อนหน้าที่จะมาทำบะหมี่ทุยเจ้าที่ไม่อร่อยเนี่ยทำอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนสมัยเด็กๆมันก็ไปเรื่อยๆนะพี่ทำงานโรงงานบ้าง
แล้วมันจับพลัดจับผลูมาขายก๋วยเตี๋ยวมาเป็นทำร้านอาหารนี่ได้ยังไง
ป้ากับพี่เขยจ้า
อ๋อมากับพี่เขยเลย
ครับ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 
อ๋อแล้วตอนนั้นเป็นร้านแบบนี้เหรอ
ป้าก็ปั่นปั่นซาเล้งขายจนซาเล้งอยู่นู่น
อ๋อเป็นซาเล้งเออแล้วขายดีไหม
กับไรร้อยกว่าบาทสองร้อยแล้วแต่สมัยก่อน
พี่แว่น
เอาแล้วทำไมถึงมาเป็น
พี่แว่นสองจานเนาะ
เป็นร้านแบบนี้ละ
ก็คือตอนนี้มันไม่ไหวก็หาที่จอดนิดนึง
ก็มาเป็นที่บ้านตรงนี้ทำไมเขาให้เช่าเหรอนี่
เออ เช่าให้เช่าครับโทษโทษเลยเพื่อน
อ๋อให้เช่าแต่อย่างนี้มันก็ดีนะ
ดีครับแต่ถ้าฝนไม่ตกนะ
อ๋อถ้าฝนไม่ตก
ถ้าฝนตกเลยมันเละเหมือนกัน
ก่อนที่เราจะรู้จักกันมากกว่านี้ขอชิมก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
โอเค
ไม่อร่อยผมไม่คุยต่อนะ
ครับผม
ผมกลับบ้านเลยนะ
เพราะผมบอกแม่อร่อยไง
เออด่าตัวเองไว้แล้วนี่
ใช่
โอเคกูอดด่าเลยเฮ้ย
<laughs>
<laughs> เอาปาไปชิมกันปะ สวัสดีครับทำไมถึงมากินที่นี่บ่อยอ่ะ
อร่อยแล้วก็ได้เยอะค่ะ
อ๋ออร่อยได้เย่อะ
ใช ใช่
อ่ะเขาบอกว่าไม่อร่อย
ไม่อร่อยต้องลองชิมค่ะ
อยากโชคดีไหมคะ
อยากโชคดีไหมคะลูก
อ่าเอาเอามา
โอเค
มาโชคดีหาตังค์ไปโรงเรียนกันหน่อยไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวลุงเปิ้ลเขย่าให้นะแล้วตัวเองหยิบเลยนะโอเคไหมเอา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 หยิบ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 มาหนึ่งอันมา
อ๋อขอบคุณค่ะ
ตึ้ง โอ้ อ่า ไม่โชคทวีคูณเปล่าหยิบอันไหนดี
อยู่วันไหนคะลูก
หยิบอันไหนคะวันนี้นะคะโชคดีคูณสาม
โอ้ ยานขอบคุณค่ะ
สามเลย อ่าขอบคุณนะคะอืม กินหมดไหมเนี่ย
กินไม่หมดค่ะ เดี๋ยวค่อยให้พ่อช่วย
ผมรอช่วยอยู่ครับ
อ๋อเดี๋ยวพ่อช่วยอยู่เหรอโอ้โหสุดยอดเลยกินขนาดนี้อร่อยไหมตกลงร้านนี้อร่อยไหม
ผมชอบผมรอช่วยอยู่ครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย
เคยโชคดีมั้งไหม
ก็ไม่เคยนะคะไม่เคยถูกหวยเลย
อือฮึ
ไม่เคยถูกหวยมามานี่เออให้หมดมาแรงๆขยับ เอาหยิบมาอันหนึ่ง
ให้ชิมฟรีแก้วหนึ่งก็ได้เอาน้ำอะไร
ให้ชิมฟรีโอ้ยตายเจอคนใจดีแบบนี้อ่ะโชคก็ต้องดีไปด้วยเอาแม่
หนูขายมานานแล้ว
เหรออันนี้อ่ะเขย่าแล้วหยิบเอาหยิบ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 เลยหยิบ
ค่ะ
แม่ใจบุญจะเลี้ยงเราฟรีอ่ะแม่เอาไปหนึ่งโชคดียังไม่เท่าไหร่มานี้
รวยๆค่ะโอ้
มีคูณด้วยนะคนดีอ่ะมันต้องทวีคูณ อ่าคูณสองเท่าคูณสองเท่าได้เท่าไหร่สองร้อยอืมเอาไปสามเลยอ่ะคูณสี่เลยอ่ะคูณห้าเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ค่ะ
อ๋อไล่ดิมันถนนไป ทุยบะหมี่เจ้าที่ไม่อร่อยไม่อร่อยจริงดิแต่ทำไมคนเข้าคิวต่อแถวกันยาวเหยียดตลอดเลยร้านอร่อยไม่อร่อยนะสิ่งแรกที่ต้องดูก็คือน้ำซุป อืออย่าทุยบะหมี่เจ้าที่ไม่อร่อยฮะ อืม อืม ใครที่คิดจะมารีวิวร้านนี้นะแล้วคิดจะมาถึงแล้วบอกว่าจะมันจะไม่อร่อยนะอย่าปากแจ๋วให้ลองมาชิมดูก่อน อืม หกสิบบาทกินไปได้ครึ่งจางเริ่มจุกแล้ว <coughs> เส้นเยอะเครื่องเยอะมากแล้วเนี่ย ใครว่าบอกไม่อร่อย บะหมี่เฮียทุยบะหมี่เจ้าที่ไม่อร่อยกูจะบ้าตาย พี่ทุย
ครับผม
โคตรอร่อยเลยคือไอ้เกี๊ยวอ่ะเกี๊ยวแม่งก็หมูหมูหอมหอมท่าทางต้นทุนมาแพงบะหมี่ก็เป็นเส้นแบบเหมือนบะหมี่สดอร่อยมากน้ำซุปไม่ต้องห่วงแล้วเครื่องเคียงแต่ละอย่างให้มาเต็มขนาดนี้
อ๋อเหรอ อืม อืม
เออสมควรแล้วที่ขาดทุน
จ้าขาดทุนบ้างกำไรบ้างพี่เบิ้ล
เออดู
นิดหน่อยนิดหน่อย
แต่ก่อนเห็นบอกว่ามีตุ๊กๆอยู่คันนึงนี่
จ้า
เออทำทำอะไร
ก็วิ่งรถรับจ้างอ่ะพี่เบิ้ล
อ๋อขายขายบะหมี่ด้วยวิ่งตุ๊กๆด้วยเหรอ
วิ่งเย็นๆครับ
แล้ว
วิ่งวิ่งด้วยครับ
เหรอแล้วตอนนี้ทำไมไม่วิ่งแล้วตุ๊กๆเอ้า
มันมันพังครับให้เขาเช่าไปเขาไปชน
อ๋อไปตอนหลังวิ่งไม่ไหวปล่อยเช่า
ให้เช่าครับ
แล้วเขาไปชน
ครับ
เอ้าแล้วเขาไม่ซ่อมคืนให้เหรอ
เขาไม่ซ่อมคืนให้เลย
เช็คคลิปหายอีกเอ้าปล่อยเช่าแล้วไม่ซ่อมคืนพาไปดูหน่อยได้ไหมตุ๊กๆน่ะ
เออ ได้เลยครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
นี่ลุงมีลูกยังเนี่ย
ลูกสองคนคนหนึ่งตายแล้วมอเตอร์ไซค์
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกลูกตายเหรอ
ครับผมลูกชาย
เฮ้ยเหรอเป็นไรอ่ะเป็นไรตาย
มอเตอร์ไซค์ไปชนตูดตุ๊กๆนี้แหละ
ขับมอไซค์ไปชนตูดตุ๊กตุ๊ก
ครับผม
ไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กเรา
ไม่ใช่ตุ๊กๆเรา
โอ้ตายเลยเหรอ
ครับอยู่เข้าโรงพยาบาลไปสิบวัน
อ๋อ นานยังเนี่ย
ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วตายตอนอายุสิบหกสิบเจ็ดมั้งสิบเจ็ดสิบแปดปี
ปี ลูกเหรอ
ครับผมลูกชาย
โอ้แล้วแล้วตาลุงเป็นอะไร
มันเป็นตั้งแต่กำเนิด
อ๋อ
เลยเป็นตาหวานเลยอะ
ตาหวานอ๋อตาข้างเดียวเหรอ
<laughs> ตาข้างเดียว
เนี่ยเหรอ โอ้แล้วลูกก็เสียชีวิตอีก
เสียชีวิต
เออรถไปชนรถตุ๊กตุ๊กเขารถตุ๊กตุ๊กเราไปชนคนอื่นอีกที
แล้วทุกเราเขามาชนตูด
<laughs> โอ้ โห มีหน้าแล้วต้องมานั่งขายบะหมี่อย่างนี้นะแล้วกำไรก็น้อยนี่เอาตรงๆนะถ้าพี่ทุยขายบะหมี่ปริมาณเหมือนคนอื่นคุมต้นทุนดีๆป่านนี้ก็มีเงินซ่อมตุ๊กๆไปแล้วถูกไหม
เออ ใช่
ตัวเองดันใจใจป๋าเองอะเราอะฮะ
แต่เราทำไงได้อ่ะ
ขายถูกแล้วยังแจกเขาชาวบ้านเขากินฟรีอีกเพราะอะไรถึงไม่แจกชาวบ้านเขากินฟรีขนาดนั้นน่ะ
ก็ ก็อยากทำบุญบ้างทำบาปมันเยอะแล้วไง
อ๋อทำมาไป เออทำบุญต้องได้บุญ
ทำบุญนะ
แม่ป้าออกมา คนที่มีความเพียรพยายามอย่างพี่ทุยเนี่ยมิตรแท้ประกันภัยชอบมากจะอยู่เคียงข้างและเป็นเพื่อนของทุกความพยายาม
ครับผม ครับผม
เขาจะเป็นเพื่อนของลุงทุยด้วยเขาจะเป็นเพื่อนของคนที่ดู
ครับผม
อี พี นี้ที่มีความพยายามทุกๆคนมิตรแท้ขอคูณให้หนึ่งร้อยเท่า หนึ่งหมื่น
โอ้
บาท
ครับผม
มอบให้พี่ทุย
ผมครับผม
นะเอาไว้ซ่อมตุกๆอันนี้
ครับผมครับผม
แล้วทำมาหากินต่อไป
ครับผม
เพราะพี่ทุยมียิ่งมีกำไรเยอะมีเงินช่วยเหลือตัวเองได้ตัวเองอยู่รอดได้
ครับ ครับผม
บุญของพี่ทุยที่มอบให้กับคนที่เขาไม่มีจะกินเนี่ย
ครับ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 ขอบคุณครับ
ตรงนั้นแหละมันจะส่งไปถึงเขา
ครับผมครับผม
ขออนุญาตเป็นสะพานบุญให้นะนะพี่ทุยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอเพื่อน
ครับสู้ๆต่อไป
เพื่อนขอให้เฮงๆรวยๆ
อืม
ยิ่งยิ่งขึ้นในปีนี้นะ
ครับโอเคครับ
โอ้ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ตลอดไปครับ
<laughs> มิตรแท้ประกันภัยก็จะขออยู่เคียงข้างทุกคนทุกความพยายามอย่างนี้ตลอดไปฮะ
เมียน้อยลากปืนเข้ามาบ้านเมียใหญ่อย่างเงี้ยลากหาผัวเขา
เหรอ
ผัวปีนออกหน้าต่างครับกลับบ้านเลยครับ
เหรอ ไอ้ผัวคนนั้นมันเลวเนาะเออ
เร็วมากคนนั้นน่ะแย่จริง
ใครอ่ะ
ทุยครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเลิกยัง
เลิกแล้ว